สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆหลักสูตรบสกรุ่นหนึ่งนะครับผมกิติพัฒน์ ทัศวินขอโอกาสพี่ๆเพื่อนๆที่จะนำเสนอเรื่องราวของโครงการสื่อเพื่อสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ผมเองพยายามที่จะนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นของ การที่เราจะร่วมกัน เป็นสื่อที่ดี ที่จะนำพาสังคม ไปสู่การบริโภคข่าวดีและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมกับความรู้สึกดีๆที่ผู้คนในสังคมมีให้กับกันรวมทั้งนำไปสู่การเอื้อเฟื้อแบ่งปัน และช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันต่อไป เราเอง ส่วนใหญ่แล้วของผู้ที่เรียนอยู่ในหลักสูตรบสก ต่างก็อยู่ในอาชีพของสื่อสารมวลชนหรือทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อสารมวลชนแทบทั้งสิ้น เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะมีโอกาสที่จะเป็นตัวกลางหรือสื่อกลางที่ดีในการที่จะทำให้สังคม ได้รับ ข้อมูลข่าวสารบริโภคข้อมูลข่าวสาร ที่สร้างสติ สร้างแนวคิดสร้างปัญญาและสร้างการรับรู้ในเชิง ของ positive thinking หรือการคิดในเชิงบวกที่คนในสังคมจะมีให้แก่กันและกัน ผมใคร่ที่จะขอวิงวอน และขอเรียนเชิญมายังพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ให้ร่วมกันที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือองค์กรองค์กรหนึ่งอาทิเช่นจะเป็นมูลนิธิชมรมหรือกลุ่มของพวกเราเพื่อที่จะ ได้เป็น จุดเริ่มเล็กๆในสังคมอีกจุดหนึ่งนอกเหนือไปจากที่มีกลุ่มบุคคลหรือองค์กรต่างได้ดำเนินการไปแล้วที่จะบรรลุเป้าหมายของการเป็นสื่อสารมวลชนที่ดีและ เป็นผู้ที่เป็นสื่อกลางในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคลในสังคม และการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ครับผม แน่นอนครับว่าการที่จะเป็นสื่อที่ดีที่จะสร้าง แนวคิดดีๆให้กับสังคมนั้นด้วยกำลังของผมเพียงแต่ผู้เดียวคงจะไม่สามารถที่จะดำเนินการให้สิ่งเหล่านั้นเป็นจริงขึ้นมาได้แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับความร่วมแรงร่วมใจและร่วมมือจากทุกๆท่านที่เป็นสื่อสารมวลชนพี่น้องของพวกเราที่เราเรียนร่วมกัน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการกระจายเรื่องราวดีๆและสิ่งดีๆที่พวกเราทั้งหลายจะทำสู่สังคมต่อไปจึงใคร่วิงวอนขอ มายังพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเพื่อที่จะได้ ร่วมกันทำสิ่งที่ดีๆเหล่านี้ให้ปรากฏแก่สังคมต่อไป ในโอกาสนี้ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆมีโอกาสและต้องการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนแนวคิดนี้ก็สามารถที่จะโทรคุยกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า สาม ห้า เก้า สอง ครับหรือพี่ๆเพื่อนๆอาจจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดตั้งมูลนิธิสื่อเพื่อสังคม ยินดีครับที่จะได้มีโอกาส ได้ทำงานร่วมกับพี่ๆที่มีอุดมการณ์เดียวกัน และเพื่อนๆที่มีอุดมการณ์เดียวกันขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ